สวัสดีค่ะ วันนี้รันจะมาอ่านปฐมกาลบทที่ สิบ ค่ะ เชื้อสายที่สืบจากบุตรชายของโนอาห์ ต่อไปนี้เป็นพงศ์พันธุ์บุตรทั้งหลายของโนอาห์ คือเชม ฮาม และยาเฟท ซึ่งมีบุตรสืบมาหลังน้ำท่วม บุตรของยาเฟทชื่อโกเมอร์ มาโกก มาได ยาวาน ทูบัล เมเชค และทิราช บุตรของโกเมอร์ชื่ออัชเคนัส รีฟาท และโทการมา บุตรของยาวานชื่อเอลีชา ทารชิช คิททิม และโดดานิม จากพงศ์พันธุ์เหล่านี้ประชาชนตามฝั่งทะเลแผ่ไพศาลออกไปในแผ่นดินของเขา ตามภาษาตามตระกูลตามชาติของเขา บุตรของฮามชื่อคูช อียิปต์ พูท และคานาอัน บุตรของคูชชื่อเซบา ฮาวิลา สับทา ลาอามา และสับเทคา ส่วนบุตรของราอามาชื่อเชบาและเดดาน คูชมีบุตรชื่อนิมโรด นิมโรดเริ่มเป็นคนแกล้วกล้าบนแผ่นดิน นิมโรดเป็นพาลใหญ่ยิ่งต่อพระพักตร์พระเจ้า เพราะฉะนั้นจึงมีคำสุภาษิตว่า เหมือนกับนิมโรด พาลใหญ่ยิ่งต่อพระพักตร์พระเจ้า อาณาจักรแรกๆของนิมโรดนั้นคือเมืองบาบิโลน เมืองเอเรก และเมืองอัคคัด เมืองทั้งสามนี้อยู่ในแผ่นดินชินาร์ นิมโรดไปจากประเทศนั้นยังแผ่นดินอัสซีเรีย สร้างเมืองนินาเวห์ เมืองเรโฮโบธอี เมืองคาลา และเมืองเรเซน ซึ่งอยู่ระหว่างเมืองนินาเวห์กับเมืองคาลา เมืองนี้เป็นเมืองใหญ่ อียิปต์มีบุตรชื่อลูดิม อานามิม เลฮาบิม นัฟทู ปัทรุซิม คัสลูฮิม ผู้เป็นต้นตระกูลคนฟีลิสเตีย และคนคัฟโทริม คานาอันมีบุตรหัวปีชื่อไซดอนกับน้องชายชื่อเฮธ กับคนเยบุส คนอาโมไรต์ คนเกอร์กาชี คนฮีไวต์ คนอาราคี คนซินี ตระกูลอารวัด ชาวเซมือ และตระกูลฮามัด ภายหลังตระกูลของคนคานาอันก็แยกย้ายกันไป เขตของคนคานาอันยื่นจากเมืองไซดอนไปทางเมืองเกราร์จนถึงเมืองกาซา และไปทางเมืองโซโดม โกโมราห์ อัดมาห์ และเซโบยิม จนถึงเมืองลาซา คนเหล่านี้เป็นพงศ์พันธุ์ของฮาม ตามตระกูล ตามภาษา ตามเมืองและตามชาติของเขา ฝ่ายเชม พี่ชายใหญ่ของยาเฟท เป็นบิดาของชนของชนเอเบอร์ เขามีบุตรหลายคนด้วย บุตรของเชมนั้นชื่อเอลาม อัชชูร์ อารปักชาด ลูด และอารัม บุตรอารัมชื่ออูซ ฮูล เกเทอร์ และมาช อารปักชาดมีบุตรชื่อเชลา ส่วนเชลามีบุตรชื่อเอเปอร์ เอเปอร์มีบุตรสองคน คนหนึ่งชื่อเพเลก ด้วยว่าในคราวอายุของเพเลกนั้น เขาแบ่งแผ่นดินกัน และน้องชายของเพเลกชื่อโยกทาน โยกทานมีบุตรชื่ออัลโมดัด เชเลฟ ฮาซาร์มาเวธ เยรา ฮาโดรัม อุซาล ดิคลา โอบาล อาบีมาเอล เชบา โอฟีร์ ฮาวิลา และโยบับ คนเหล่านี้เป็นบุตรของโยกทาน ดินแดนที่พวกเขาอาศัยอยู่เริ่มจากเมืองเมชาไปทางเซฟาร์ถึงถิ่นเทือกเขาทางทิศตะวันออก คนเหล่านี้เป็นพงศ์พันธุ์ของเชม ตามตระกูลตามภาษา ตามเมืองและตามชาติของเขา นี่แหละเป็นพงศ์พันธุ์ที่สืบมาจากบุตรของโนอาห์ตามลำดับสกุลวงศ์ ตามชาติของเขา และจากคนเหล่านี้ประชาชาติทั้งหลายในโลกก็แพร่ไพศาลออกไปภายหลังน้ำท่วม ขอบคุณค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านค่ะ